เอาล่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเอก Channel นะฮะ วันนี้เราก็จะพามาดู โรงเรียนบ้านหนองแรงระไงนะฮะมาที่ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะฮะหรือว่าศรีสะเกษอควาเรียมของเรานั่นเอง นะฮะ ดูความกันเลยนะนี่คืออ้วนของเราสุดหล่อต่อท้ายแถวนะฮะ
เฮ้ยบักตันมึงมาแม่
ว้าย
เขาได้หนิมาแม่ก็ดี เขา เอาบิ๊กไปไหนไอ้บิ๊ก
สุดหล่อต่อท้ายแถว
สวัสดีฮะ
นำทีมด้วยมิเกลจีนและก็สุดผอมของเรา ต้นกล้า
ยังกูว่ายัง
ครูเขาเลยได้ไหมนี่ ไปดูเด็กนะนี่ เนาะ